สวัสดีครับท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับวันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอโครงงานที่มีชื่อว่าการศึกษาประสิทธิภาพนะครับของสารสกัดจากข่ากระชายและกระวานครับในการยับยั้งแบคทีเรีย Cutibacterium acnes นะครับที่เป็นสาเหตุของสิวบนใบหน้านั่นเองครับ ครับเรามาเริ่มดูกันที่ที่มาและความสำคัญกันเลยครับ ครับก็ใบหน้าของเราครับได้เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารการแสดงออกทางสีหน้าเวลาพูดคุยหรือว่าการพูดคุยในเชิงธุรกิจนะครับผมแล้วก็ในใบหน้าของเราเนี่ยก็ได้มีการตกแต่งใบหน้าครับโดยใช้พวกเครื่องสำอางหรือเมคอัพนะครับซึ่งในเครื่องสำอางและเมคอัพเนี่ยก็จะมีสารเคมีใช่ไหมครับแล้วสารเคมีเหล่านั้นเนี่ยก็จะไปตุ้นจะจะไปกระตุ้นให้หน้าเนี่ยเกิดอาการแพ้จะเกิดอาการสิวนั่นเอง ครับผม และสิวนะครับเกิดมาจากอะไรสิวเนี่ยเกิดมาจากหลายสาเหตุเลยครับไม่ว่าจะเป็นจากเครื่องสำอางมาจากสารเคมีในเครื่องสำอางหรือมาจากไขมันบนใบหน้าเนี่ยที่อุดตันอยู่ในรูขุมขนหรือมาจากเจ้าแบคทีเรียนะครับที่มีชื่อว่า Cutibacterium acnes นั่นเอง ซึ่งแบคทีเรียตัวนี้ครับจะอาศัยอยู่บนใบหน้าของเรา และมันก็จะหลั่งเอนไซม์ไลเปสนะครับมาย่อยไขมันที่อุดตันเนี่ยให้กลายเป็นกรดไขมันแล้วก็จะหลั่งเอนไซม์ที่ทำให้ผิวหน้าเนี่ยเกิดการอักเสบนั่นเอง ครับแล้วก็ได้มีงานวิจัยนะครับออกมาว่าสารสารสกัดจากไพลแล้วก็จากขิงเนี่ยมีฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียก่อโรคนั่นเอง ซึ่งทั้งไพลและก็ขิงเนี่ยต่างก็เป็นพืชที่อยู่ในสกุล Zingiberaceae นั่นเองครับพืชพืชพืชในสกุล Zingiberaceae ก็จะมีไพลขิงข่ากระชายกระวานนั่นเองครับจึงทำให้เราเนี่ยสนใจนำพืชสกุล Zingiberaceae นะครับมาสารมาสกัดเพื่อสารสกัดเนี่ยยับยั้งการเจริญเติบโตนั่นเองก็จะมีทั้ง ข่ากระชายและกระวานนะครับทั้งสามตัวนี้เป็นตัวที่เราเลือกมานั่นเอง ครับต่อมานะครับมาดูที่วัตถุประสงค์ของเรานะครับ ครับก็วัตถุประสงค์ของเรานะครับก็เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารสกัดจากข่ากระชายและกระวานครับที่มีความข้นแตกต่างกันในการยับยั้ง Cutibacterium acnes นะครับที่เป็นสาเหตุของสิวบนใบหน้า ครับ สมมติฐานของเรานะครับก็พวกเรานะครับได้คาดว่าความข้นของสารสกัดจากข่ากระชายและกระวานเนี่ยมีผลต่อการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย Cutibacterium acnes นั่นเองครับ ครับต่อไปนะครับในส่วนของขอบเขตของโครงงานนั่นเองครับ ครับในขอบเขตของด้านตัวแปรนะครับก็จะมีตัวแปรอิสระนะครับก็คือความเข้มข้นของสารสกัดที่แตกต่างกันทั้งสามชนิดตัวแปรตามก็จะเป็นประสิทธิภาพในการยับยั้งแบคทีเรียตัวแปรควบคุมนะครับจะมีความดันของหม้อความดันชนิดของแบคทีเรียอาหารเลี้ยงเชื้อ เอ็น บี อาหารเลี้ยงเชื้อ พี ดี เอ นั่นเองครับ ครับต่อไปนะครับขอบเขตสถานที่ก็จะเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีครับห้าสิบเอ็ดหมู่หกตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีขอบเขตระยะเวลานะครับก็จะเป็นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองครับ
ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือสิ่งมีชีวิตและสารเคมีนะคะ สำหรับวัสดุค่ะ ก็ได้แก่ ข่ากระชายกระวานมันฝรั่งค่ะ สารสกัดจากยีสต์สารสกัดจากเนื้อกลูโคสผงวุ้น ค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะ ก็ได้แก่ มีดสำลีแท่งคนสารปิเปตขวดลูกชมพู่ถุงพลาสติกใส กระดาษกรองเบอร์สี่ จานเพาะเชื้อ ฟิล์มถนอมอาหาร ไมโครปิเปต paper dish ผลหลอดทดลองค่ะสำหรับเครื่องมือนะคะ ก็ได้แก่ตู้ปลอดเชื้อ ตู้อบลมร้อน ตู้บ่มเชื้อ เครื่องกลั่นระเหยสุญญากาศ หม้อนึ่งความดันไอ เตาให้ความร้อน เครื่องกรองสุญญากาศค่ะสำหรับสารเคมีนะคะ ก็ได้แก่เปปโทน น้ำกลั่น น้ำสะอาด เอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไดเมทิลซัลฟอกไซด์ ยาปฏิชีวนะไคยาเมซินค่ะสำหรับสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็ได้แก่ Cuti Cutibacterium acnes ค่ะสำหรับวิธีการทดลองนะคะ ขั้นแรกเราจะเตรียมสารสกัดค่ะ โดยการนำพืชทั้งสามชนิดนะคะ มาหั่นเป็นแว่น แล้วก็อบแห้งในตู้อบลมร้อนค่ะ จากนั้นก็นำมาสกัดหยาบด้วยอัตราหนึ่งต่อห้าต่อของพืชต่อทวนทำละลายนะคะ จากนั้นก็เครื่องกรองด้วยเครื่องกรองสุญญากาศ แล้วก็ระเหยแห้งด้วยเครื่องระเหยสุญญากาศค่ะ การเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อ พี ดี เอ นะคะ เราก็จะนำมันนำฝรั่งมาต้มค่ะ แล้วก็กรองกากมันฝรั่งทิ้ง จากนั้นผสมกลูโคสแล้วก็ผงวุ้นนะคะ มาผสมกัน แล้วก็นำไปฆ่าเชื้อด้วยหม้อนึ่งความดันไอ แล้วก็นำไปเทลงในจานเพาะเลี้ยงเชื้อค่ะสำหรับการเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อ เอ็น บี นะคะ เราก็จะนำเปปโทนและสารสกัดจากเนื้อนะคะ มาละลายลงในน้ำ แล้วฆ่าเชื้อด้วยหม้อนึ่งความดันไอ ก่อนที่จะเทลงในจานเพาะเชื้อค่ะ การเพาะเชื้อแบคทีเรียนะคะ เราก็จะนำเชื้อแบคทีเรียนี้นะคะ มาเขี่ยเชื้อลงในอาหารเลี้ยงเชื้อ พี ดี เอ จากนั้นก็เอาไปบ่มต่อในตู้บ่มเชื้อค่ะ การหาค่าประสิทธิภาพนะคะ เราก็จะนำเชื้อที่ผ่านการบ่มแล้วมาใส่ในอาหารเลี้ยงเชื้อ เอ็น บี ก่อนจะเจือจางด้วยวิธี dilution และเทลงในอาหารเลี้ยงเชื้อ พี ดี เอ จากนั้นนำ paper dish มาซับสารสกัดจากข่ากระชายกระวาน และยาปฏิชีวนะไคยาดาเมซิน ซึ่งเป็นชุดควบคุมผลบวก ก่อนที่จะไปบ่มในตู้บ่มเชื้อและวัดและสังเกตค่าต่างๆค่ะ ในการหาค่าประสิทธิภาพนะคะ เราก็จะดูที่อัตราส่วนของโซนใสค่ะ ซึ่งเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางของโซนใส ส่วนด้วยขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางของ positive control โดยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของโซนใสนะคะ เท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางของ paper dish และโซนใส ลบด้วยขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางของ paper dish ค่ะ
ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของผลการทดลองนั่นเองครับ ครับ ก็ในตารางแรกครับจะเป็นตารางเปรียบเทียบสารสกัดจากข่านี่ครับอ่าครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นตารางนะครับเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารสกัดจากกระชายครับแล้วก็ตารางต่อไปครับเป็นตารางสุดท้ายนะครับก็เป็นตารางที่เปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารสกัดจากกระวานนั่นเองครับครับผมจากผลการทดลองนะครับเราได้อภิปรายผลการทดลองมาดังนี้ครับครับก็จากการทดลองของเรานะครับเป็นตามสมมติฐานนะครับก็คือสารสกัดที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ดีที่สุดนะครับก็จะเป็นสารสกัดจากข่านั่นเองครับที่ความเข้มข้นสามร้อยมิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรซึ่งมีค่าจากการยับยั้งเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ครับและสารสกัดที่ยับยั้งได้น้อยที่สุดครับก็จะเป็นสารสกัดจากกระวานครับที่ความเข้มข้นเท่ากันเลยก็คือสามร้อยมิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรซึ่งมีค่าการยับยั้งเท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้า นั่นเองครับซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัย ของสารสกัดจากเปลือกมังคุดไผ่และน้ำมันไพลครับต่อการยับยั้งการเจริญเชื้อของแบคทีเรียก่อโรคนั่นเองครับเนื่องจากองค์ประกอบทางเคมีของสารของสารสำคัญในน้ำมันไพลเนี่ย ที่ช่วยในการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียเนี่ยได้แก่ซาบินีนเทอร์พีนีนโฟออลและไพนีนนั่นเองครับทำให้สารสกัดจากข่ามีประสิทธิภาพในการยับยั้งแบคทีเรีย Cutibacterium acnes ที่เป็นสาเหตุของสิวบนใบหน้านั่นเองครับ ครับผมก็จบแล้วครับกับการนำเสนอโครงงานของเราครับก็ขอขอบพระคุณครับ